ค่ะต่อไปเราจะมาดูกันที่การแปลงค่าระบบพิกัดแผนที่หรือ Projection Transformation นะคะกรณีนี้เราจะแปลงชั้นข้อมูล ที่ชื่อว่าประเทศไทยนะคะ Thailand ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่า Thailand ของเรามีระบบพิกัดเป็นระบบใดนะคะ ไปที่คุณสมบัตินะคะ แล้วก็ลองดูทั่วไป ตอนนี้ Thailand ของเรามีระบบพิกัดเป็นระบบพิกัด ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด นะคะ เราจะแปลงให้มีระบบพิกัดเป็นระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ วิธีการก็คือกดคลิกขวาที่ Thailand นะคะ แล้วก็กดบันทึกเป็นนะคะ การบันทึกเป็นให้รูปแบบเป็น อี เอส อาร์ ไอ Shapefile แล้วก็ชื่อที่บันทึกนะคะ ให้ชื่อเป็น Thailand Transform โอเคนะคะ กด Save นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะแปลงจากระบบพิกัด ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด เอ็น ไปเป็นระบบพิกัดภูมิศาสตร์ W เอ่อ ระบบภูมิพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ ดับเบิลยู จี เอส แปดสี่ นะคะ หรือกดโอเค เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ ระบบพิกัดของเราจะมาแล้ว เราลองมาดูกันนะคะ Thailand Transform ของเราลองดูตรงระบบพิกัดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็น อี พี เอส จี สี่สามสองหก ดับเบิลยู จี เอส แปดสี่ ซึ่งก็คือระบบพิกัดภูมิศาสตร์แล้วนั่นเองนะคะ